บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ หกสิบห้า การเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบโดยชีวิตที่ต่อกิ่ง วงเล็บสอง ในฐานะผู้เชื่อที่อยู่ในพระคริสต์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นเรื่องของชีวิตอย่างสิ้นเชิง เปาโลได้กล่าวถึงชีวิตเอาไว้มากมายตั้งแต่โรมบทที่ห้าข้อสิบเป็นต้นไป ในข้อนี้เขากล่าวว่า เราจะได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ และในข้อสิบเจ็ดก็กล่าวว่า เราจะเป็นกษัตริย์ในชีวิต จากนั้นในบทที่หกข้อสี่เขากล่าวว่าเพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิตตามสภาพใหม่ของชีวิต ในบทที่แปดข้อสองเปาโลกล่าวถึงพระวิญญาณแห่งชีวิต และในข้อสิบก็กล่าวว่าวิญญาณของเราก็เป็นชีวิตเพราะเหตุความชอบธรรม นอกจากนั้นความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็คือชีวิตในเล็บข้อหก และชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ยังถูกแจกปันเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ในเล็บข้อสิบเอ็ด เป้าหมายของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงบรรลุถึงเป้าหมายของพระองค์ในการก่อกำเนิดบุตรทั้งหลายที่จะก่อร่างขึ้นเป็นพระกายเพื่อจะสำแดงพระคริสต์โดยการเติบโตและการใช้งานของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา วันนี้พระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าไม่เพียงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังทรงเป็นพระบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมากด้วย ในเล็บข้อยี่สิบเก้า ในฐานะพระบุตรหัวปีพระองค์ก็คือต้นแบบและแม่แบบของฐานะแห่งบุตรสำหรับทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ในที่สุดทุกคนที่เป็นบุตรของพระเจ้าก็จะก่อร่างขึ้นเป็นกายอินทรีย์ที่มีชีวิตซึ่งก็คือพระกายเพื่อมาสำแดงพระคริสต์ โดยการสำแดงของพระคริสต์ในพระกายพระบิดาจึงได้รับสง่าราศี เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับความชอบธรรมและการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ความชอบธรรมคือจุดเริ่มต้นเป็นฐานราก การแบ่งแยกบริสุทธิ์คือขั้นตอนและสง่าราศีคือการสำเร็จสุดยอด ขั้นตอนที่จะนำเราเข้าสู่สง่าราศีอย่างครบบริบูรณ์นั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างสิ้นเชิง ชีวิตมนุษย์และชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเราคือชีวิตที่ต่อกิ่งอันเป็นการผสมกลมกลืนระหว่างชีวิตมนุษย์กับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตมนุษย์มีความคล้ายคลึงกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนอย่างที่ถุงมือมีความคล้ายคลึงกับมือซึ่งเป็นไปตามอำนาจสิทธิขาดของพระเจ้าในการเนรมิตสร้าง ถ้าไม่มีมือถุงมือย่อมจะไร้จุดประสงค์และไร้ประโยชน์ ในหลักการเดียวกันถ้าชีวิตมนุษย์ไม่ได้บรรจุพระเจ้าชีวิตมนุษย์ย่อมจะไร้จุดประสงค์และไร้ประโยชน์ ชีวิตมนุษย์ถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาตามฉายาและลักษณะของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์โดยมีจุดประสงค์เพื่อจะบรรจุชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่ได้บรรจุชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์แล้วชีวิตมนุษย์ก็เป็นเหมือนถุงมือที่ว่างเปล่าซึ่งไม่มีจุดประสงค์ ความหมายของชีวิตมนุษย์คือการบรรจุชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตมนุษย์นั้นซับซ้อน นอกจากจะถูกพระเจ้าเนรมิตสร้างแล้ว ชีวิตนี้ยังตกต่ำ เสื่อมเสีย และปะปนกับสิ่งที่อยู่ฝ่ายมารและเป็นฝ่ายซาตาน ถึงอย่างนั้น องค์ประกอบที่ดีซึ่งพระเจ้าเนรมิตสร้างไว้ก็ยังคงอยู่ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงรักชีวิตมนุษย์ที่ซับซ้อนนี้ ในการที่ชีวิตมนุษย์จะสามารถต้อนรับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จะต้องผ่านขั้นตอน ซึ่งมีทั้งการกลายเป็นเนื้อหนัง การตรึงตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ เมื่อทรงกลายเป็นเนื้อหนัง พระคริสต์ก็ทรงสวมใส่ร่างกายทางกายภาพ เพื่อพระองค์จะสามารถหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อความบาปของเราบนกางเขน บนกางเขนนั้นพระองค์ไม่เพียงสำเร็จการไถ่เท่านั้น แต่ยังทรงสิ้นสุดสิ่งที่อยู่ด้านลบทั้งหมดในจักรวาลนี้ด้วย หลังจากที่ทรงตรึงตายและถูกฝังแล้ว พระองค์ก็เสด็จเข้าสู่การเป็นขึ้น พร้อมด้วยองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ในเวลานี้พระองค์จึงสามารถที่จะทำให้เรามีการเริ่มต้นแห่งการเกิดใหม่ บังเกิดใหม่ และเปลี่ยนแปลงเราได้ นอกจากนั้นในการเสด็จสู่สวรรค์ พระคริสต์ยังถูกยกชู รับสง่าราศี และประทับบัลลังก์ ทั้งยังได้รับฐานะประมุข ฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า และฐานะกษัตริย์ด้วย บัดนี้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จึงมีคุณสมบัติอย่างครบบริบูรณ์ และเตรียมพร้อมที่จะให้ชีวิตมนุษย์ต้อนรับได้แล้ว ในวันที่เราต้อนรับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่เรา การสมรสที่อัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในตัวเรา นี่คือการสมรสระหว่างชีวิตมนุษย์กับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ โดยการสมรสนี้เราจึงกลายเป็นกลุ่มคนที่พิเศษอย่างยิ่ง นี่คือสาเหตุที่เปาโลบอกเราในหนึ่งโครินธ์บทที่สามว่าสิ่งสารพัดล้วนเป็นของเรา ฟ้าสวรรค์มีเพื่อแผ่นดินโลก และแผ่นดินโลกก็มีเพื่อมนุษย์ เราทั้งหลายคือศูนย์กลางหรือจุดศูนย์รวมแห่งจักรวาลนี้ เพราะเรามีชีวิตที่ได้สมรสกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เรามีประสบการณ์ต่อการต่อกิ่งระหว่างชีวิตมนุษย์กับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นในตัวเรา การผสมกลมกลืนของสองชีวิตนี้จะก่อกำเนิดบุตรทั้งหลายอย่างถูกต้อง เพื่อจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริง เราจะถูกเปลี่ยนแปลงและถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรหัวปีของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ผ่านชีวิตที่ผสมกลมกลืนและต่อกิ่งนี้ ขั้นตอนและเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบเป็นสองคำที่มีความหมายสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งสองคำคือหน้าต่างที่ให้เราได้มองเข้าไปในส่วนลึกแห่งการเปิดเผยที่ถูกเผยเป็นในไว้ในหนังสือโรม การเปลี่ยนแปลงมีความเกี่ยวข้องกับขั้นตอนของชีวิต ส่วนการถอดแบบมีความเกี่ยวข้องกับเป้าหมายแห่งชีวิต การที่เราต้องเข้าใจอย่างครบถ้วนถึงขั้นตอนและเป้าหมายนี้ คือเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะแบ่งปันกับท่านนี้ คือผลลัพธ์จากการนำประสบการณ์กว่า ห้าสิบ ปี ในฐานะคริสเตียน มาพิจารณาภายใต้ความสว่างแห่งพระคำของพระเจ้า พระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน พันธสัญญาใหม่กล่าวไว้อย่างชัดแจ้งว่าเราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์และเป็นขึ้นมากับพระองค์แล้ว ตอนที่ยังเป็นอนุชน ข้าพเจ้าพยายามหาคำตอบว่าข้าพเจ้าจะถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์และถูกฝังร่วมกับพระองค์ได้อย่างไร ในเมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงและถูกฝังไปนานกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้ว ในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้อ่านหนังสือที่ชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าไม่มีองค์ประกอบของเวลาแต่อย่างใด เราถูกจำกัดไว้ด้วยเวลา แต่พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์นั้นไม่ทรงถูกจำกัดไว้เช่นนี้ แม้การมองเห็นเรื่องนี้ก็ช่วยข้าพเจ้าได้บ้าง แต่ก็ไม่ส่งผลต่อชีวิตของข้าพเจ้าในภาคปฏิบัติจริงแต่อย่างใด ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าถูกตรึงตายและเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว แต่ข้อเท็จจริงที่เรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าในภาคปฏิบัติจริง ก็ทำให้ข้าพเจ้าเป็นทุกข์และไม่อิ่มหนำ ไม่ว่าอย่างไร หลักธรรมหรือทฤษฎีเช่นนี้ก็ไม่อาจทำให้ข้าพเจ้าอิ่มใจได้ ต่อมาข้าพเจ้าก็เริ่มมองเห็นว่าในพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตนั้นมีองค์ประกอบหรือส่วนประกอบอยู่หลายชนิด ในเอ็กโซโดบทที่สามสิบมีน้ำมันหอมที่ผสมผสานรวมกัน เป็นน้ำมันหอมที่ประกอบไปด้วยน้ำมันมะกอกเทศ ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้ผสมผสานรวมกันกับเครื่องเทศอีกสี่ชนิด เครื่องเทศเหล่านี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงสภาพมนุษย์ การตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์เป็นสำคัญ ในพันธสัญญาเดิมก่อนที่พระวิญญาณนั้นจะถูกผสมผสานรวมกัน พระวิญญาณในเวลานั้นเป็นเพียงพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งมีเครื่องหมายเล็งโดยน้ำมัน พระวิญญาณยังไม่ได้ทรงกลายเป็นน้ำมันหอม ยังไม่กลายเป็นพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ที่ก่อกำเนิดขึ้นมาผ่านการเติมเครื่องเทศลงไป แต่เมื่อผ่านขั้นตอนแห่งการกลายเป็นเนื้อหนัง การตรึงตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์แล้ว สภาพมนุษย์ การตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็ได้ผสมผสานกันกับพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนี้จึงเป็นพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน เป็นน้ำมันหอมที่ผสมผสานรวมกันกับองค์ประกอบแห่งสภาพมนุษย์ การตายและการเป็นขึ้น ยาที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง สมมุติว่าท่านมีน้ำเปล่าอยู่แก้วหนึ่ง ต่อมาท่านก็เติมส่วนผสมที่ช่วยบำรุงสุขภาพลงไปในน้ำ เพื่อทำให้เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยอร่อย หลังจากนั้นท่านก็จะดื่มน้ำนั้นโดยไม่ดื่มส่วนผสมเหล่านี้ไม่ได้อีกแล้ว บางครั้งผู้เป็นแม่ก็อาจใส่ยาลงไปในเครื่องดื่มเช่นนี้ ให้ลูกที่ป่วยดื่ม แม้เด็กคนนี้อาจไม่ยอมกินยาเปล่าๆ แต่เมื่อยานี้กลายเป็นส่วนที่ผสมอยู่ในเครื่องดื่มที่ผสมผสานรวมกันนี้ เด็กจึงได้ดื่มยาด้วย เมื่อทำเช่นนี้ ยาที่ถูกเติมลงไปในเครื่องดื่มที่มีรสหวาน จึงได้เข้าไปในตัวเด็กและทำงานในตัวเขาอย่างปกติวิสัย วันนี้พระวิญญาณผู้ประทานชีวิตก็คือยาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่งซึ่งมีส่วนประกอบอยู่เต็มไปหมด จริงๆแล้วยานี้ก็คือพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ในพระวิญญาณนี้มีสภาพพระเจ้า สภาพมนุษย์และการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ ดังนั้นเมื่อเราร้องเรียกพระนามขององค์พระเยซูเจ้า พระวิญญาณที่ครอบคลุมสรรพสิ่งพร้อมด้วยส่วนประกอบที่อัศจรรย์เหล่านี้จึงได้เข้าสู่เรา เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ ตอนนี้เราก็มาถึงประเด็นสำคัญ ในโรมบทที่หกข้อห้าเปาโลกล่าวว่า เพราะว่าถ้าเราเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว เราก็จะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วยเป็นแน่ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อซึ่งอยู่ในพระคริสต์ เราได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว ลักษณะการตายของพระคริสต์ก็หมายถึงบัพติศมานั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น เราจะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วย ดังนั้นเปาโลจึงกล่าวว่า ถ้าเราได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว เราย่อมจะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งก็คือในสภาพใหม่แห่งชีวิตที่กล่าวไว้ในข้อก่อนหน้านี้ด้วย โรมบทที่หกข้อห้ากล่าวถึงสองขั้นตอนแห่งการเติบโตของเราในพระคริสต์ ขั้นตอนแรกได้เกิดขึ้นแล้ว ส่วนขั้นตอนที่สองกำลังคืบหน้าไปเรื่อยๆ ในด้านหนึ่งเราเติบโตโดยการเข้าสนิทกับพระคริสต์แล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็กำลังเติบโตโดยการเข้าสนิทกับพระคริสต์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ เราได้เติบโตแล้วในการรับบัพติศมา และบัดนี้เราก็กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องในสภาพใหม่แห่งชีวิต ถ้าดูตามข้อห้านี้จะเห็นว่าเปาโลถือว่าบัพติศมาเป็นขั้นตอนหนึ่งที่อยู่ในการเติบโตในชีวิตของเรา แต่กลับมีคริสเตียนอยู่น้อยมากที่เห็นว่าบัพติศมามีความเกี่ยวข้องกับการเติบโต ไม่ว่าอย่างไร การรับบัพติศมาก็คือการเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ ถ้าดูตามศัพท์ที่ภาษากรีกใช้ในที่นี้ก็จะเห็นว่าเราได้ร่วมเติบโตด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว กรณีนี้หมายความว่าขณะที่เรารับบัพติศมานั้น เราก็ได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ ถ้าอยากทำความเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงโดยชีวิตแห่งการต่อกิ่ง เราก็จำเป็นต้องเข้าใจประเด็นนี้ให้ได้ หลังจากที่เราได้รับบัพติศมา เราก็ได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว เมื่อเรากลับใจร้องเรียกพระนามขององค์พระเยซูเจ้าและเชื่อในพระองค์ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความซับซ้อนในด้านบวกก็เข้าสู่เรา จากนั้นก็มีการสมรสหรือการต่อกิ่งระหว่างชีวิตมนุษย์กับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นชีวิตที่ต่อกิ่งนี้เริ่มเติบโตขึ้นทันที กรณีนี้หมายความว่าในชีวิตคริสเตียนของเราเริ่มมีการเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ นอกจากนั้นเมื่อเราได้รับบัพติศมาในน้ำแล้ว เรายังเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ต่อไปด้วย บัพติศมาคือดินที่ดีที่สุดสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราถูกจุ่มลงไปในน้ำ เราก็เหมือนกับเมล็ดพืชที่ถูกปลูกลงไปในดิน เมื่อได้เติบโตโดยการเข้าสนิทกับพระคริสต์ในการรับบัพติศมาแล้ว เราก็ขึ้นมาจากน้ำในการเป็นขึ้น การรับบัพติศมาเช่นนี้ ย่อมไม่ใช่แค่พิธีกรรม หรือรูปแบบพิธีการอย่างแน่นอน เมื่อผู้เชื่อคนหนึ่งมีประสบการณ์ต่อการรับบัพติศมาอย่างถูกต้อง พระวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ภายในเขา ย่อมจะประหารคนเก่าไปพร้อมกับองค์ประกอบที่อยู่ฝ่ายโลกและผิดบาปของเขา จากนั้นเขาก็ขึ้นมาจากน้ำในฐานะคนใหม่ เช่นนี้เขาจึงได้ผ่านก้าวสำคัญที่อยู่ในการเติบโตในชีวิตมาแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้เชื่อคนนั้นก็จะเติบโตในพระคริสต์ต่อไปเรื่อยๆ ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ กล่าวคือเขาจะดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพใหม่แห่งชีวิตไปทุกวัน นี่คือการเติบโตที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวทางภายนอกเท่านั้น เมื่อผู้เชื่อคนหนึ่งยิ่งเติบโตชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ก็ยิ่งทำงานอยู่ภายในเขา เพื่อให้เขาถูกตรึงตายและทำให้เขาเป็นขึ้น เมื่อมีการเติบโตเช่นนี้ เราจึงได้ประสบการณ์ต่อการปรับใช้ข้อเท็จจริงที่เราถูกตรึงกางเขนร่วมกับพระคริสต์ ซึ่งได้สำเร็จสมบูรณ์ไปแล้วเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าปีก่อน การที่เราถูกตรึงกางเขนร่วมกับพระคริสต์จึงไม่ใช่แค่ทฤษฎี หลักธรรม หรือความเชื่อที่ไม่ส่งผลใดๆในภาคปฏิบัติจริงต่อการดำเนินชีวิตของเราอีกต่อไป ตรงกันข้าม การร่วมตรึงตายกับพระคริสต์ได้ถูกนำมาปรับใช้บนตัวเราอย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นบัดนี้เราจึงเติบโตอยู่ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระคริสต์และดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพใหม่แห่งชีวิตทุกวัน การดำเนินชีวิตแห่งบัพติศมา การดำเนินชีวิตคริสเตียนคือการดำเนินชีวิตแห่งบัพติศมา ในด้านหนึ่งการรับบัพติศมานั้นได้สำเร็จสมบูรณ์ไปแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่งการรับบัพติศมาก็ยังคงดำเนินต่อไป จนกว่าเราจะถูกเปลี่ยนแปลงและถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตแห่งบัพติศมาต่อไป จนกว่าจะบรรลุถึงเป้าหมายนี้ กรณีนี้หมายความว่าเราต้องอยู่ภายใต้การปรับใช้การตายของพระคริสต์ทุกวัน ในขณะที่เรามีประสบการณ์ต่อประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ ซึ่งบัดนี้เป็นส่วนหนึ่งในส่วนประกอบหรือองค์ประกอบที่อยู่ในพระวิญญาณผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ถ้าสามีหรือภรรยาของเราทำให้เราลำบากใจ เราก็สามารถประสบการณ์ต่อการปรับใช้การตายของพระคริสต์ได้ในเวลานั้นเลย เราสามารถมีประสบการณ์ต่อการประหารองค์ประกอบด้านลบที่อยู่ในตัวเรา แทนที่จะไปโต้เถียงกัน เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยหลักธรรมหรือภาคปฏิบัติบางอย่าง แต่โดยองค์ประกอบแห่งการประหารที่อยู่ในการตายของพระคริสต์ ซึ่งครอบคลุมอยู่ในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ยาปฏิชีวนะฝ่ายสวรรค์ ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์คือยาปฏิชีวนะฝ่ายสวรรค์ การโต้เถียงกับสามีหรือภรรยาของเราคือการไอ เมื่อเราโต้เถียงกับสามีหรือภรรยาของเรา เราก็กำลังไอแล้ว การตายของพระคริสต์คือยาปฏิชีวนะชนิดเดียวที่สามารถกำจัดเชื้อโรคที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยเช่นนี้ได้ ยาปฏิชีวนะฝ่ายสวรรค์ไม่เพียงตรึงเราไว้ที่กางเขนเท่านั้น แต่ยังทำให้เราเป็นขึ้น และทำให้ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเราถูกเปลี่ยนใหม่ด้วย การเป็นขึ้นและการเปลี่ยนใหม่นี้ คือการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นทั้งอินทรียภาพและอยู่ในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า สาเหตุที่เป็นอินทรียภาพก็เพราะขั้นตอนนี้มีความเกี่ยวข้องกับชีวิต และที่อยู่ในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าก็เพราะมีความเกี่ยวข้องกับขั้นตอนที่องค์ประกอบเก่าถูกขจัดออกไป และองค์ประกอบใหม่ถูกเพิ่มเข้ามา การทำให้ใบหน้ามีสีสันด้วยการแต่งหน้าย่อมไม่เป็นอินทรียภาพหรืออยู่ในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า แต่ใบหน้าที่มีสีสันเปลี่ยนไปโดยการกินอาหารบำรุงนั้น เป็นอินทรียภาพและอยู่ในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า การเปลี่ยนไปเช่นนี้อาจถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางกายภาพก็ได้ ถ้าเราอยากถูกเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเฝ้าหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า อธิษฐาน อ่านพระคำและร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ เช่นนี้เราก็ได้กิน ดื่ม และสูดรับการหล่อเลี้ยงที่อุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์เข้าสู่เรา การหล่อเลี้ยงนี้จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า ซึ่งทำให้องค์ประกอบเก่าที่อยู่ในด้านลบถูกขจัดออกไป และถูกแทนที่ด้วยองค์ประกอบใหม่ที่อยู่ในด้านบวก การเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่านี้ ก็คือการเปลี่ยนแปลง ในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด เปาโลกล่าวถึงการแลดูและสะท้อนสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยใบหน้าที่ปราศจากผ้าคลุม และการถูกเปลี่ยนแปลงจนเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยพระวิญญาณองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราเพ่งพินิจพระคริสต์และสะท้อนพระองค์ เราก็ถูกเปลี่ยนแปลงจนเหมือนพระฉายาของพระองค์ จากสง่าราศีสู่สง่าราศี คือจากสง่าราศีระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง เรื่องนี้เป็นมาจากพระวิญญาณองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่กล่าวไว้ในข้อหกนั่นเอง ข้อสิบเจ็ดกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษฉบับดาร์บี้ได้แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างข้อหกและข้อสิบเจ็ด ด้วยการนำข้อเจ็ดถึงสิบหกไปใส่ไว้ในวงเล็บ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าข้อสิบเจ็ดเป็นข้อความที่ต่อจากข้อหก ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือพระวิญญาณนั้นผู้ทรงให้มีชีวิต ขณะที่เราแลดูและสะท้อนสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณนี้ เรายิ่งแลดูพระองค์ เราก็ยิ่งได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระองค์ และถูกเปลี่ยนแปลงในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า การเติบโตและการแบ่งแยกบริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลงย่อมครอบคลุมถึงการเติบโตและการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ขณะที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลง เราก็เติบโตและถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ไปด้วย ในที่สุดการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลให้เกิดการถอดแบบ เรายิ่งถูกเปลี่ยนแปลง เราก็ยิ่งถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์ โดยขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบนี้ เราจึงถูกนำเข้าสู่ฐานะแห่งบุตรอันศักดิ์สิทธิ์อย่างครบบริบูรณ์ เพื่อจะกลายเป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระคริสต์ เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า การได้รับพระกายเช่นนี้มาสำแดงพระคริสต์ก็คือเป้าหมายแห่งพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระเจ้า ข้าพเจ้ามีภาระให้วิสุทธิชนทุกคนได้รับสุขชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่งอย่างครบบริบูรณ์ และมีประสบการณ์ต่อการเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบ สิ่งที่จำเป็นต่อเราไม่ใช่คำสอนหรือความพยายามของตนเอง แต่เราจำเป็นต้องมีนิมิต ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้พระวิญญาณนั้นทรงส่องสว่างแก่วิสุทธิชนทั้งหลาย และเปิดเผยเรื่องเหล่านี้แก่พวกเขา เพื่อเขาจะมีประสบการณ์ต่อเรื่องเหล่านี้ได้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเรามองเห็นนิมิตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบโดยชีวิตแห่งการต่อกิ่งแล้ว โรมบทที่หกข้อแปดจึงจะกลายเป็นความเที่ยงแท้ที่อยู่ในประสบการณ์ของเราในภาคปฏิบัติจริง การที่เราร่วมตายกับพระคริสต์จะไม่เป็นแค่ข้อเท็จจริงที่เราเชื่ออีกต่อไป แต่จะกลายเป็นประสบการณ์ในแต่ละวันของเรา ผ่านการดำเนินการของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ชีวิตนี้มีทั้งประหารเราให้ตายและทำให้เราเป็นขึ้น เช่นนี้เราจึงเติบโตได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์และถูกเปลี่ยนแปลง สี่ลักษณะพิเศษของชีวิต ชีวิตทุกชนิดล้วนมีลักษณะพื้นฐานอยู่สี่ประการ คือธาตุแท้แห่งชีวิต ฤทธิเดชแห่งชีวิต กฎแห่งชีวิต และรูปร่างแห่งชีวิต ชีวิตทุกชนิดต่างก็มีธาตุแท้ของมันเอง แม้ธาตุแท้ของชีวิตบางชนิดอาจเป็นนามธรรมและลับลึก แต่ชีวิตนั้นก็ยังคงเปี่ยมด้วยฤทธิเดชที่เป็นแก่นสาร ลองดูเมล็ดคาร์เนชั่นเป็นตัวอย่าง หลังจากที่เมล็ดคาร์เนชั่นถูกปลูกลงในดินและเริ่มงอกขึ้น ในที่สุดเมล็ดนั้นก็จะแหวกผิวดินและเริ่มงอกให้เราเห็น ทุกชีวิตยังมีกฎของมันเองด้วย ซึ่งก็คือมีหลักการที่คอยกำกับการใช้งานและการพัฒนาของชีวิตนั้น เมื่อมีกฎแห่งชีวิตคอยควบคุมการเติบโตไว้ ต้นคาร์เนชั่นจึงได้แต่ออกดอกคาร์เนชั่น ไม่มีทางออกดอกกุหลาบอย่างแน่นอน เราไม่จำเป็นต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เลย กฎแห่งชีวิตที่อยู่ในต้นคาร์เนชั่นย่อมมีการใช้งานอย่างอัตโนมัติเพื่อจะชี้นำการพัฒนาของตัวมันเอง นอกจากนั้นชีวิตทุกชนิดยังมีรูปร่างแห่งชีวิตที่เฉพาะเจาะจงด้วย ตัวอย่างเช่นแอปเปิลวอชิงตันย่อมมีรูปทรงที่มีลักษณะเฉพาะ ชาวสวนจึงไม่ต้องสอนต้นแอปเปิลให้ออกผลที่มีรูปร่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตที่อยู่ในต้นแอปเปิลย่อมทำให้ผลแอปเปิลเกิดรูปร่างเองอย่างอัตโนมัติ ชีวิตทุกชนิดล้วนเป็นเช่นนี้ ทำให้มีรูปร่างตามแบบอย่างของพระบุตรหัวปี การถอดแบบชี้ถึงการทำให้มีรูปร่างของชีวิต เมื่อชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เติบโตขึ้นภายในเราและเปลี่ยนแปลงเรา ชีวิตนี้ย่อมจะทำให้เรามีรูปร่างตามแบบอย่าง หรือพระฉายาแห่งพระบุตรหัวปีของพระเจ้าอย่างปกติวิสัย คริสเตียนหลายคนมองไม่เห็นความเที่ยงแท้นี้ จึงพยายามทำให้ตัวเองมีรูปร่างเหมือนพระลักษณะของพระคริสต์ การพยายามด้วยตัวเองเช่นนี้ย่อมไม่มีทางได้ผล ในเรื่องนี้สิ่งเดียวที่มีประสิทธิภาพคือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เติบโตอยู่ภายในเรา แบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์ เปลี่ยนแปลงเราและทำให้เรามีรูปร่าง เราไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองมีรูปร่าง แสดงหรือบากบั่นเพื่อปรับปรุงการประพฤติของเราเลย สิ่งที่จำเป็นต่อเราก็คือการมีประสบการณ์ต่อชีวิตที่ต่อกิ่งให้ครบบริบูรณ์ยิ่งขึ้น ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นั้นมีธาตุแท้ ฤทธิเดช กฎ และรูปร่าง ในฐานะที่เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลง เรากำลังถูกทำให้มีรูปร่างไปทีละเล็กทีละน้อย จนเหมือนกับพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า โดยการใช้งานของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งได้ผสมกลมกลืนกับชีวิตมนุษย์ของเรา ดังนั้นเราจึงสามารถสบายใจได้ ขจัดองค์ประกอบด้านลบออกไป ขณะที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ทำงานอยู่ภายในเราเพื่อจะเปลี่ยนแปลงและถอดแบบเรา ชีวิตนี้ก็จะขจัดองค์ประกอบด้านลบที่อยู่ในตัวเราออกไป ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่จำเป็นต้องให้ใครมาปรับแก้เรา ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จะทำงานอยู่ภายในเรา เพื่อจะกำจัดทุกสิ่งที่อยู่ในด้านลบ หรือเป็นฝ่ายธรรมชาติไปทีละเล็กทีละน้อย ทำให้สิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเป็นขึ้น ประการที่สอง ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ยังทำให้เราเป็นขึ้นด้วย ไม่ว่าเราจะตกต่ำสักเท่าไหร่ เราก็ยังคงเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงนรมิตสร้างล้วนดีทั้งนั้น พระเจ้าจะไม่ทรงละทิ้งสิ่งทรงสร้างของพระองค์ แต่พระองค์จะทรงได้สิ่งทรงสร้างกลับคืนมา และฟื้นสภาพให้สิ่งเหล่านั้น โดยฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ขจัดองค์ประกอบด้านลบออกไป ชีวิตนี้ก็ทำงานในการทำให้สิ่งทรงสร้างดั้งเดิมของพระเจ้าได้เป็นขึ้นด้วย พระเจ้าทรงนรมิตสร้างเราให้มีความคิด อารมณ์ ความตั้งใจ จิต ใจ และวิญญาณ และพระองค์ยังทรงมุ่งหมายที่จะนำทุกๆด้านในตัวเราที่ว่ามานี้เข้าสู่การเป็นขึ้น ก่อนที่เราจะได้รับความรอด เราอาจมีความคิดที่ไม่เฉียบแหลม อารมณ์ที่ไม่สมดุล และความตั้งใจที่ไม่ถูกต้อง แต่เมื่อเรายิ่งติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีประสบการณ์ต่อพระองค์ ความคิดของเราก็ยิ่งแจ่มแจ้ง และมีสติสัมปชัญญะ อารมณ์ของเราก็ยิ่งมีความสมดุลอย่างถูกต้อง และความตั้งใจของเราก็ได้รับการปรับแก้ นี่ไม่ใช่อุปนิสัยตามธรรมชาติของเราเอง แต่เป็นอุปนิสัยที่เป็นขึ้น สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะชีวิตแห่งการเป็นขึ้นที่อยู่ภายในเรา ย่อมทำให้ส่วนต่างๆภายในตัวเราที่พระเจ้าทรงนฤมิตสร้างไว้ได้เป็นขึ้น ยกสมรรถภาพของเราให้สูงขึ้น ขณะที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้สมรรถภาพของเราเป็นขึ้น ก็จะทำให้สมรรถภาพเหล่านั้นถูกยกให้สูงขึ้น จนไปสู่จุดสูงสุดด้วย สิ่งนี้จะก่อให้เกิดอุปนิสัยที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากในตัวเรา คนที่เป็นคริสเตียนไม่ควรมีอุปนิสัยที่ย่ำแย่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราควรแสดงอุปนิสัยที่สูงสุดออกมา เพราะสมรรถภาพตามธรรมชาติของเราได้ถูกยกให้สูงขึ้นโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราอยากมีประสบการณ์ต่อเรื่องนี้อย่างครบบริบูรณ์ เราก็จำเป็นต้องสัตย์ซื่อในการติดต่อกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ถ้าเราสัตย์ซื่อในการทำเช่นนี้ อุปนิสัยของเราก็จะถูกยกให้สูงขึ้น นำความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์มาหล่อเลี้ยง นอกจากนั้นขณะที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ทำการขจัด ทำให้เป็นขึ้นและยกให้สูงขึ้น ชีวิตนี้ยังนำเอาความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์มาหล่อเลี้ยงเข้าสู่ส่วนต่างๆทางภายในของเราด้วย ด้วยเหตุนี้หลายคนที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงมีความคิดที่เฉียบแหลม พี่น้องชายและหญิงบางคนเข้าร่วมการประชุมของคริสตจักรทุกรอบ แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเลิศ เพราะสมรรถภาพที่เป็นขึ้นและถูกยกให้สูงขึ้นของพวกเขาได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ซาบซ่านทั่วทั้งตัวเรา สุดท้ายชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะซาบซ่านไปทั่วทั้งตัวเรา การซาบซ่านนี้ยังดีกว่าการดลใจมากนัก ในที่สุดทั้งตัวเราก็จะชุ่มโชกไปด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ได้ซาบซ่านไปทั่วทั้งตัวเรา และทำให้เราเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า เมื่อชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ซาบซ่านไปทั่วทั้งตัวเรา เราก็ถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์ แม้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จะเตรียมพร้อมและสามารถที่จะทำการเช่นนี้ในตัวเราได้ แต่เราก็จำเป็นต้องฝึกฝนตนเองตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงแก่เราด้วย เราจำเป็นต้องติดต่อกับพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ อ่านพระคำ และสูดรับพระองค์เข้ามาอย่างสัตย์ซื่อ การทำสิ่งเหล่านี้คือการตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ เมื่อความคิดของเราถูกตั้งไว้ในวิญญาณ ก็จะไม่มีส่วนใดในตัวเราที่แยกจากวิญญาณอีก เรื่องนี้ย่อมทำให้ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์มีหนทางที่จะขจัดองค์ประกอบด้านลบ ทำให้สมรรถภาพต่างๆของเราเป็นขึ้น ถูกยกให้สูงขึ้น และได้รับการหล่อเลี้ยง ทั้งยังซาบซ่านไปทั่วทุกส่วนของเราด้วย เราต้องนำเรื่องนี้ไปอธิษฐานเพื่อตัวเราเอง เพื่อผู้อื่น และเพื่อคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย ขอให้เราสัตย์ซื่อในการเป็นอยู่ และดำเนินชีวิตตามเรื่องต่างๆที่เราได้เห็นในข่าวสารตอนนี้ จบตอนที่ หกสิบห้า การเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบโดยชีวิตที่ต่อกิ่ง วงเล็บสอง จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรมโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom